สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในมื้อนี้วันที่ 26 ช่วงสิเที่ยงครับพี่น้องครับ เบิ่งสองเฒ่านี่เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังกัน เสียงแซวๆ กำลังปรับเวทีใหม่ครับพี่น้องครับ อ้าว สองเฒ่าสิเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ เฮ็ดหยัง โอ้ <laughs> ดางแต่ พ.ศ. ใดน้อนี่เนาะ
เอ้า ผู้ใดพ่ออาทิตย์จะมาแต่ไส มาแต่หยัง มาแต่เหิง
มาแต่มื้อวานนี่
มาแต่มื้อวานติ บ่เห็นหน้ากันโดน
ปลาจั่งใด๋มาขี้ร้ายแท้ มาติดด่างเทิงโคก
ถ้าว่าที่แรกแล้วว่าสิกางนก
โอ้ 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 ปลาบินมาถืกบ่นี่
ปลาไอ้บินมาถืกด่าง
ปลาจั่งใด๋คือมีปีกบ่นี่
หาบ่อนใส่ด่าง เขาเอาด่างนั่นไปกางแม่นติดลงที่ด่างสามตัว
เอ้า
แดดๆ แหม อันอยู่คูนั่น คูคลองนั่น
เออ
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เอ้า ขาดเลยบัดนี้ เอ้า คือขาดจั่งซั่น
โอ้ย ไล่ ไล่ ไล่
ปลา โอ้ ปลาตอง
มันเลย
โอ้
ยุ่มมาหากัน
มันยุ่มมาหากัน ปลาบินมายุ่ม <laughs> เอา ด่างคือหมานแท้พ่อ
โอ้ย
นี่มันของไปแต่พี่ตายมา นี่มา
อันนี้บ่ทันเฮ็ดอีหลีเด้นี่
ที่ว่า โอ้ ขนาดว่าทันเฮ็ดอีหลีพี่น้อง
ขนาดเฮ็ด
ตัวเฮ็ดอีหลีสิเฮ็ดส่ำใดนี่
เฮ็ดเล่นๆ
โอ้ ปลาตะเพียนตัวนี้ไปกางไว้ไสนี่
บ่อีพวงเฮ็ดสวนแหม
โอ้ หม่องใดล่ะหั่น
น้ำสาง ไปน้ำสางเจ้าบ่ น้ำสางก็คอ
เทิงบึงขึ้นมานี่เห็นบ่
เทิงบ้านพ่อใหญ่โต้ง
เออ ซอยบ้านพ่อใหญ่โต้งแหม
ตัวปลาเขางามงาม อ้วนไปกับมันเหรอวะ
ซอยบ้านพ่อใหญ่โต้ง ลู่ตัวนั้น
ไป
ลู่ตัวนั้น โอ้ มีปลา ปลาตะเพียนเพิ่นเลี้ยงบ่ จั่งใด
โอ้ย ปลา
คือปลาธรรมชาติ
อีพวงมาแล่นสวดๆ อยู่ข้าง
โอ้ย เอาแหไปหว่านโลดเนี่ย
มันมีหม่องหว่านแหบ่ได้บ่
แหจะได้น้ำบ่อีพ่ออีแม่
เอา น้ำประมาณใดเอา
ประมาณ 3 เมตร 4 เมตร
อุปาโต อันนี้กางนำตาฝั่งกันบ่นี่
บ่แล้ว
กางพาเลยติ
มันลอยกลาง มันลอยเฮ็ดให้แหมมื้อวานนี่
โอ้ ใส่กระตุกมา
เจ้าของก็ว่าสิบ่ลง เห็นมันเฮ็ดยากหลายก็เลยลงบัดป๊าดไปยิน มันเอาด่างสอด สอดข่าวแหม
โอ้
มันสิสอดตัวมันว่าเป็นจังซั่น
เอาอีพวงนี่ลูกกี่ปีนี่
เอาสร้างเว้าเนาะ มีฮอดเมียเนาะ
เอาลูกมาอยู่นำติได้นี่
ลูกมาอยู่นำเฮ็ดสวนนำนี่แหละ
มีเมียมาก่อน ก่อนสิกลับใจเป็นกระเทย
อีพวงมีเมีย
ว่ามีเอาผัวอยู่ว่ะ
ติเมียผัว โอ้ เลย
อีพวง อีพวง
เลยไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
อีพวงมีเมีย
เลยมาเป็นกระเทย โอ้ย
ปลาบัดนี้ปลาตัวนี้มันคือหันดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าอ้ายมีผัวแล้วนะ
อ้ายมีผัวแล้ว โอ้ ปลาตัวนี้มันติดด่างแปดพุ่นนี่
พูดแล้วเนาะ
อันนี้ด่างหกเส้นตัว
ปลาเจ็ดปลาแปดตัวละปลาตัวนี้
ด่างหกเส้นมันก่อซื่อ
มันมาฟัน
มันซุบหัวมันซุบหัว
ๆมันหุบซุบหัวเขาซื่อหมายถึงว่าตัวปลาน่ะมันติดด่างเจ็ดด่างแปดด่างเก้าพุ่นตัวนี้
นี่ตัวใหญ่
เลยมา เปลี่ยนเป็นอ้ายมีผัวแล้ว โอ้ย เว้าคือแท้วะ
โอ้ยกระเจ้าบ่สีบอกเจ้าก็บ่ได้
สิไปใส่อีกบ่พ่อนี่จั่งใด มันคือยุ่งแต่มันสิใส่ได้ติเอา เฮ็ดจั่งใดค่อยสิเป็นด่างให้เอาบัดโอ้ยพันกันล้อมเลย เว้าซะง่ายว่าผิดหวังเลยกลับตัวมาแต่งเป็นหญิงมันเถาะ จั่งซั้นติพ่อ โอ้
มันขึ้นหากันแล้ว
พี่น้องไปดีฝากติดตามทางช่องพลดีลำเพลิน Official นี่พี่น้องนะ
ยายปวงเลาเป็นพระเอกหมอลำพู้นเด้อ
นี่ไว้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมดีดัดสวัสดีครับ
เป็นพระเอกคณะหยังก่อฮึ ลืมชื่อคณะ
จะร่ำมวนเลย
ลืมชื่อคณะแหม
ว่าเรื่องพวงนี่ เฉลิมพลวะ
บ่หมายถึงว่าเลาเป็นพระเอกคณะหยังวะ
เขาเป็นหัวพระเอกปะทีนี่
เป็นพระเอกหมอลำนี่
พระเอกเก่าเลยเนี่ย
ฮะ
พระเอกเก่าเดะนั่นแหม
พระเอกเก่ารัตนศิลป์
บ่แม่นบ่แม่นคณะอิหยังวะ
เนี่ย
แม่น
โอ้พระเอกเลยน่ะ
พระเอกคณะหยังเขา นั่น
ตั้งกีแล้วก็สิบ่มีตั้งกีแล้วก็สิบ่มีขี้โผล่เนาะ
คือสิคิดออกอยู่ คือสิคิดออกอยู่นี่ล่ะบ่
อยู่ทางไหนหมอลำไส
ทางขอนแก่น
หมอลำขอนแก่นมึงเด้อ
แม่น ทางภูเวียงแหมทาง
อยู่น้ำ เท่าวันไอ้คำเย็นเป็นหยัง
บ้านขามเนี่ย
โอ้เท่าไอ้ คนดารา
เอ
โอ้ขวัญดารา
อโอ้จั่งซั้นแหละเว้ย
โอ้ขวัญดาราดังตะกี้ก็บ่สุดยอดอยู่นี่
คณะขวัญดารา
ทำ
เด้อเนาะ
ดังเด้
สมุทรปาดลำเลืองคำสัง
มีผู้ใดแน่ก็คือขวัญดาราที่ดังๆออกมาแหม
มีเจ้าของวงเขาเนี่ย
บ่แม่นที่ ดังๆแหม แม่ทิพย์นี่อยู่คณะไหน
จำได้ไม่เป็นทิพย์เราก็อยู่อั่นสินสังทองตัวเนาะ
เออสีทองทองเออสีทองทองแม่ทิพย์
สีสังทองสีสังทอง
ขวัญดารา
แม่นแต่กี้ดังเด้สมัยแต่กี้
โอ้ดังตะกี้บ่ธรรมดา โอ้ยกระดังแล้วเนาะ บ้านมึงข่อยจ้างประจำเพิ่น
ยายปวงเลาเป็นพระเอกหลังๆมานี่เป็นหลังๆมานี่แม่น
เป็นพระเอกติ
เออพระเอกหลังๆมันนี่
เป็นพระเอกขวัญดาราดังหลังๆมานี่แหละ หลังมานี่จังนั้น
ต้องงบต้องเย็บจะเรื่องกันคือกันละแกก็ได้
โอ้ดัง ถ้าพอเนี่ย
ยังก็
แหลมนี่หมานเว้ยกลางเทิงโคกก็ติดปลาแหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเอามาพี่มาพี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีกำลังไล่แหไล่ป่าอยู่ครับไล่ด่างครับพี่น้อง
โอ้ กำลังไล่แห ไล่ด่างกับหัวหน้าเพิ่นอยู่นี่
ไล่ด่างครับหัวหน้าคนเดียวเดี๋ยวมาพี่มาสัมภาษณ์ให้ เนี่ยผู้อาวุโสถามมึงด้วยมาแต่ใส่จังไหนจังหยังครับ เอามาจะใส่หำ
อ๋อมา จากบ้านครับ
มาตาบ้าน
มาแต่บ้าน
มาบ้านมาตาใส่
อยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นมาสมัครแดนเซอร์ใช่ไหม
ครับ
โอ้เต้นหญิงหรือเต้นชาย
เป็นชายครับ
เต้นชายใช่ไหมโอ้รอแต่ว่าหุ่นเนี่ยป้าโทษ
หุ่นได้การเลย
นี่ได้เรียนเนี่ยเจ็บไปเจ็บมาหามเป็นผู้หญิงเด้อ
พุ่น
ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ให้เป็นผู้ชาย
สวัสดีครับ
หุ่นได้การเลยหุ่นเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
มาถึงบ้าน
เออ
นี่น้อง
ตอนนี้มาอยู่
คุยโทรศัพท์ซะคุยโทรศัพท์ให้มันหลับพ่อจะได้ถาม
มีแดนเซอร์มาสมัคร
เดี๋ยวจะรีบบอกบอส
เป็นแดนเซอร์ครับพี่น้องครับ
ให้
เออ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
หุ่นได้การเอาสัมภาษณ์กันนะอัน พอดีเจ้า
คนคุยธุระเสร็จยังโทรศัพท์ ทำธุระเสร็จยังโทรศัพท์จะได้ถาม
ครับผม
อ๋อ เคยเต้นมาบ่
เคยอยู่รัตนศิลป์แล้วก็ปฐมบันเทิงศิลป์
โอ้ว่าบ่ต้องถามถึงเลยกัน
โอ้ ผ่านมาโชกโชน
รออย่างเดี๋ยวมีแต่ว่าถ้าบอกบอสเดี๋ยวจะทักบอกบอสให้ว่า มีน้องแดนเซอร์มาสมัครเต้นชายเนาะ
ครับผม
เต้นชายมาตลอดเล่นบ่
ครับ
เคยเปลี่ยนไปเต้นหญิงเดียวบ่
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนี่ครับนี่คือครับสุดยอดเลยครับ
นี่คือ หน่วยการได้เลยเด้เนาะ
หน่วยการได้เล่น
หุ่นดีหุ่นดี
คือว่าบอกง่ายตามพ่อเยลี่เห็นคือพ่อเยลี่นี่ก็เป็นคนขับรถให้บอส ก็คือตามที่เห็นเนาะ กับว่ามันเพิ่นนี่แล้วรอกบมูลเนาะ
เออ
ก็สิใครกับมูอยู่หรอก
<laughs> ว่าหุ่นดีวันหุ่นดี
หุ่นดีแต่พัดมาหัดที่มาสมัครที่นี่พอดีระยะนี่มันก็งานอยู่ที่ไหนคือจังเห็นนั่นบ่งานมันยังไม่นั่นอยู่แต่มื้อแรกเขาสิซ้อมพอดีที่นี่
หุ่นดี
โอ้ยมาถึงมือเนี่ย
มาถึงมือถือช่วงพอดีเลย
มาถึงมือถือจังหวะพอดีปกติเขาได้ซ้อมนี่หลายมือที่เขามือแรกแหละเขาสิขึ้นมาซ้อมเนี่ยกำลังเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังให้มันแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ มีเดี๋ยว ตอนนี้หัวหน้าท่านตื่นเพราะว่ามันสิพาหัวหน้าไปวัดอยู่ก็จะได้คุยกับเราเราสิตื่นแต่เช้าอยู่ดอก เพราะว่า บอสบอกว่าวันนี้จะไปปิดไปหาหลวงพ่อไปถามเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งมือเบิ่งเว้น
เออ อืม
เอารถแห่ไปเจิม
ว่า ตี
ท่านได้เจิมเนี่ยน่ะ
โอ้ ตี
ถ้าพัดซื้อมารถแห่คันนี้
โอ
เลยบอ้กกันแต่เมื่อวานว่าสิไปรถวัดป่าแม่นบ่แหลมไปนำกันบ่เฮา วัดป่าว่าสิไปบัดนี้ พอดีเมื่อวานเป็นวันพระก็เลยบ่ไป
อืม
อ๋อ บ้านอยู่
เขา <coughs>
บ้านเกิดอยู่อุดรครับ
อยู่อุดร
อุดร
อำเภอหยังล่ะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองทำไม
โอ้ในอำเภอเมืองเลย
ถึงมาอยู่ขอนแก่น
อ๋อมาอยู่กับคณะหมอลำ
โอ
โอ้
้
อยู่คณะใดเดี๋ยวนี้ที่มาก่อนที่มาเนี่ย
อ๋ออยู่คณะปฐมบันเทิงศิลป์
ประถมอ๋อ
อืม
ประถมครับคณะพี่คณะน้องกันนี่ละเครือข่ายเดียวกันครับพี่น้องว่าจะเป็นประถมบารเบียบหรือว่าคณะอื่น
เออ
ๆนี่ไงแม่นุ้ย เรา
เดี๋ยว บ่โดนบอสเพิ่นก็ตื่นดอกเพิ่นสิตื่นแต่เช้าอยู่บ่เกินบ่ายสองดอกเราตื่นน่ะ
ปกติอะคือบ่ายสองแหละปกตินี่นะแต่วันนี้จะไม่ปกติเพราะว่าจะไปวัด
<laughs> เออ โอ้สิตื่นเช้ากว่าหั้น
แมนจะไม่ปกติก็คือมื้อนี้ล่ะ
บ่เกิน ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
เพราะว่าบอกกับเราแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ตื่น <laughs> ว่า
ว่าสิไปให้หลวงพ่อเมื่อวานว่าสิไปกับหลวงพ่อเพิ่นนอนเพิ่นสิพักผ่อนช่วง11โมงหลังจากนั้นล่ะไปตื่นออกบ่ายสามเพิ่นสิพักผ่อนแต่ว่าเฮาต้องไปแต่เช้าเด้มันตอนนี้จักโมงแล้ววะ
ติ อืม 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 เออๆเอาของฮอดคนบัดนี้ด่างเอาลองเบิ่งก็ได้ตัวจักสิหมานบ่หมานมันเถอะ
อุ้ย อ๋อ4 โมงแล้วตัวนี้แหม4โมงเช้าเอาจังได๋ก็อยู่นี่ก็ตามอัธยาศัยเด้อล่ะเด้ออยู่นำนี่ล่ะ
คันบ่ไปไสก่อนก็อยู่ท่ารอให้บอสตื่นเนาะ
รอให้บ่ตื่นแล้ว
จั่งสิได้คุยกัน
เดี๋ยวจังสิได้เรื่องนะความหมายอ่ะคือจังพ่อนี่ก็รับทราบรับทราบรับทราบไว้โอ้เต้นอยู่ประถมจักปีอยู่ประถม
ประถม3 ปี 3 ฤดูกาลรัตนศิลป์1ฤดูกาล
แล้วก็ที่
หนึ่งฤดูกาลอ๋อ
โอ้รัตนศิลป์หนึ่งฤดูกาล ล่าสุดนี่คืออยู่ประถมใช่ไหม
ใช่
โอ้ก็จะเห็นกันบ่อยอยู่ซั่นเฮาเนาะ
อืมแม่นอยู่
ก็ไปเบิ่งประถมบ่อยคือกันยามบ่มีงาน
เพียงแต่ว่าสิบ่ได้คุยกันเนาะ
แม่นๆพอดีโอ้แต่คือเว้าง่ายแล้วปีใหม่แล้วมึงบ่ต้องถามถึงดอก
อืมๆๆคันถึงขนาดนี้บ่ต้องถามกันเลย
เนาะ ถึงขนาดนี้แล้วมีแต่ว่าเฮามื้อแลงก็พอดีล่ะมาจัด blocking กันนะตัว
แม่นอยู่เออ
มื้อแลงครูปอนี่เพิ่นก็อยู่นี่ห้องเพิ่นนี่
อืมๆๆ
ห้องครูปอนี่เราอยู่นี่แล้วถ้าได้ตื่นครูปอนี่ก็ตื่นแต่เช้าอยู่ประมาณ2
รู้จักผู้ใดว่าอยู่ในวงนี่
รู้จัก
รู้จักใคร
คนใดล่ะ
หลายคนอยู่
หลายคนอยู่แม่นบ่
หลายคนอยู่พอดีมีหมู่มีพวกรู้จักกั้น
โอ แสดงว่าหั้นตื่นมาก็สิโอ๊ยโลดตั่วน่ะ
สายคือบอกไงล่ะคือสายงานเนาะ
เออๆ
สายงานแดนเซอร์นี่แทบทุกคณะ
อืมๆๆแม่น
จะรู้จักกันหมด สายงานเพราะว่าเขาเจ้าเป็นสายงานคืออันเดียวกันไหม
อืมๆๆ
แต่ที่ว่าไปใส่กับรู้จักกันนี่เบอร์โทรมีเพื่อนมีฝูง
ติดต่อกันอยู่ตลอดน่ะ
ติดต่อกันตลอดชื่อน้องชื่ออะไร
ชื่อทัศน์ครับ
ชื่อทัศน์เรียกทัศน์เนาะชื่อเล่นเนาะ
ครับ
อ๋อชื่อทัศน์เนาะ
อ๋อ น้องทัดอะ
ครับน้องชื่อทัศน์แต่ว่าคนก่อนที่มาชื่อว่าเต็ม
ติ
ชื่อว่าเต็มก็ยอมมาสมัครกันแต่ว่าสิเป็นแดนเซอร์เพิ่นให้เป็นคอนวอย
อ๋อ
เอาว่าที่ไปจักบ่
<laughs> โอ้เต็มแล้วบ่เต็มนั่นแม่นบ่อ๋อๆๆ
นั่นน่ะ คนนั้นก็มาสมัครเป็นคอนวอยมาสมัครเป็นแดนเซอร์แต่เบิ่งแล้วก็นั่น
เออให้เป็นคนว่าซะคือกว่าว่าติ
นั่นเป็นคอนวอยคือกัน
เออ
จะมาเต้นมานะ
<laughs>
สองคนละดิ
ติ
ว่าที่จื้อได้บ่
เออ ว่า
ที่มาสมัครเต้นน่ะผมไปรับอยู่ที่บขส.ขอนแก่นกับบอสน่ะ
อืม อืม
ไอ้น้อยไหมรู้จักน้อยบ่
อืม น้อย
น้อยคนอ้วนๆไหมน้อยเสียบเอาไปมา
โอ้
นะ
เออๆๆเออนั่นล่ะรู้จัก
น้อยไหม มาสมัครไปพ่อกับหัวหน้าดิหัวหน้าว่ามาสมัครเป็นไรน้องมาจากชลบุรีไปดิออกงานมาเป็นแดนเซอร์ครับว่าท่านก็เลยไปรับอยู่บขส.ขอนแก่นพ่อไปรับปุ๊บโทรหาน้องใส่เสื้อสีไหนอยู่ไสว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหนเลยบอกว่ายางมาใส่เสื้อสีส้มๆยางมาพูดบาดเดินผู้เสียงสมยางมาอยู่บขส.บอสเลยบอกขับรถไปหาพญาลี่เจ้าจะว่าบักอันนี้
เออ อืม
<laughs> ไปยังใหญ่กว่าไอ้หนุ่ยอีกเนาะ
เออ
เอ้าอย่าเห็นเจ้าน้อยไหม
น้ำหนัก 100กว่ากิโลนะ
มาฮอดล่ะปีนั้นเขาไปล่ำอยู่ขอนแก่น
โอ
เขาไปล่ำอยู่ขอนแก่นออกจากนั้นกลับไปส่งขอนแก่น
้ มาสมัครแดนเซอร์แล้วว่าติ
บ้านตอนนั้นพี่บีอยู่เด้
เออ
พี่บีอยู่เลยว่าเอา บอสเลยว่าไปหาพี่บีเลยเด้อแล้วแต่พี่บีเลยเฮ็ดหยัง
อืม เออ
ไปฮอดพี่บีไม่เหมาะสมเด้แต่ว่าจังหุ่นจังซี่เหมาะสมเด้นี่
แม่โอ้ยก็นี่
หน่วยก้านได้ เพราะว่าจัง
นี่ก็คือหุ่นเนาะนี่ หุ่นสุดยอดเนาะนี่แหม
อันน้อยเนาะจังสิว่าเด้เนาะ
เออ เออ
ใหญ่กว่าหนุ่ยไหม
คันน้ำหนัก100 กิโลขึ้นแล้วมันเป็นบ่
บ้านนี้พี่บีเลยว่ากูสิหาสุดใส่ให้มึงใส่
<laughs>
<laughs> มันใหญ่ไปนี่มันบ่เต้นดอกไปหาเฮ็ดแนวอื่น
เออ
หรือจังได๋สิกลับบ้านบ่ซั่นมันบ่มีแนวให้เฮ็ดเด้ตอนนั้น
อืม
คนก็เต็มอีหยังก็เต็มหมดเด้ต้องงานหลายๆบ่ล่ะ
อื ม
คือพนักงานนี่เขาก็บ่ออกบ่เข้าบ่ล่ะ
อืมอืม
คนมันหลาย ก็เลยว่าให้ผมเฮ็ดหยังผมก็เฮ็ดพะนะ
อืม
เอาไปเอามามันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาไปมาอยู่ได้4ฤดูกาล <laughs>
เออโหอยู่ได้โดน
อยู่ได้โดนอยู่เนี่ยเอา
ครับ
จะได้ก็ดีน้อง ทัดเนาะน้องทัดเนาะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
น้องทัดเนาะ
ปีนี้22
โอ้ยโอ้ไวไวพอ22 เกณฑ์ทหารแล้วเนาะ
โอ้ เหมาะพอดีพอดีเลย
เกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วไม่ถูก
ยังไม่ได้เกณฑ์ครับ
เฮ้ยเอา22นี่จะไม่ได้เกณฑ์
กำลังจะ22ครับ
โอ้กำลังจะ22เกณฑ์ทหารเขาเกณฑ์เท่าไหร่21ไม่ใช่เหรอ
ครับ
จะไปเกณฑ์ทหารกันไหมเนี่ยปีเนี้ย
ไป
ที่ไหนที่อุดรใช่ไหม โอ้ครับนี่ก็เกณฑ์กัน จับฉลากพย่านถือที่ได้เจ้านี่หุ่นปานทหารมาสุดยอดเลยครับ
หุ่นดีหุ่นดี
หุ่นเล่าปานทหารเนี่ยสุดยอดครับเอาพักผ่อนตามสบายนะถ้าเพื่อนผมมาก็ทักทายกันอยู่แถวนี้แหละอยู่บริเวณนี้แหละมีอะไรก็กินข้าวนี่ลงครัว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 
เออเออ รอก่อนรอก่อนรอหัวหน้าเพิ่นตื่นก่อน
รออยู่แล้วเนี่ยหัวหน้าตื่นเดี๋ยวสิบอกหัวหน้าให้เพราะว่าพ่อก็สิไปนั่นแหละไปเฮียนหัวหน้าล่ะ เพราะว่าเราจะตื่นเช้าๆอยู่แล้วเพราะว่ามื้อนี้
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม
สิไปวัด เอา
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ
ยังไงก็ดีเนาะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อเด้อ น้องพักผ่อนตามสบายนะครับ
นะครับพี่น้องครับ
ครับผมโอเคครับ
กลางเทิงโคกกระถือปลาเนาะเนาะด่างนี่เนาะคือมันแท้ขายบ่พอขายต่อบ่
อันไหน
ขายต่อบ่ด่างนี่
เอาตีด่าเราไปยัง
ชื่อไปยัง
ถือฮอดคนไหม
ชื่อไปยังอ่ะ
ด่างมาหมันแต่สนอกกลางเทิงโคกกระถือปลานี่ไหม โอ้ตัวนี้คืออ้วนแท้ พูดไหม
โอ้ป่ากำลัง
ปลาได้กินหัวอาหารเนาะ
น้ำมือแรงไอ้ขึ้นทราบลาบทราบอัน
เอ
พ่อว่า
อโอ้ยอย่างแหวันจังหวัดได้ปะ เอาไว้เช่นนี้ครับพี่น้องครับพอกันไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ได้พี่น้องเด้อไปแล้วครับ